มาถึงช่วงมันตราสตอรี่ค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกับนักร้องนักแสดงสาวสวยที่หายหน้าหายตาจากวงการไปประมาณ ห้า เดือนนะคะ น้องบอกว่าไปรักษาอาการกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง น้องแกรนกรพศรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทักชื่อผิดหรือเปล่า
ไม่คุ้นชื่อ
น้องแกรนกรพศร
จำได้เมื่อก่อนน้องแกรนพันวรสหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
นี่คือเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อเปลี่ยนมา
ใช่
ต้องถาม
ค่ะ
ก็เพราะทั้งสอง
สาเหตุ
อืม
ชื่อนะแต่ว่าทำไมถึงเปลี่ยนคะ
ใช่
อ่าคือล่าสุดเนี่ยแกรนได้ไปหาหลวงพี่วัดท่าไม้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ทักว่าเออมันมันแบบมันมันไม่ดีนะชื่อนี้
อืม
คือชื่อเก่าพันวรสเนี่ย
ค่ะ เกิดวันจันทร์เหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เกิดวันจันทร์รู้ได้ไง
เพราะไม่มี
ต้อง
คะพี่เดีย
สระ
ถาม
ใช่
อ่า
ต้องถามพี่เดีย
เพราะไม่มีสระ
โอ้ยตายแล้วคุณรู้
จะบอกว่า
ไม่
มาก
แม่หมอเบอร์โทร
เพราะว่า
แม่หมอเรื่องชื่อ
เออ
ไม่ใช่เพราะว่าลูกชายเกิดวันจันทร์เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ก็เลยต้อง
อืม
แล้วตั้งลำบากมากไม่มีสระอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแบบไม่มีสระ คือตอนแรกเนี่ยละแกเนี่ยชื่อพรเกล้าค่ะ
อืม
ค่ะอ๋อ
แล้วคราวนี้เพิ่งรู้ว่า อ้าว คนเกิดวันจันทร์ถ้ามีสระ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปเปิดหนังสือแล้วก็เลือกเอาเองเลยค่ะ
พันวรส
ค่ะนี่ก็คือแบบ
แต่สรุปว่าเนื่องจากไม่ได้ผ่านพระอาจารย์
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เลยยังไม่ดีเท่าไหร่
ใช่แล้วก็เลยแบบว่าเออพอพระอาจารย์ทักเราก็รู้สึกว่ามันไม่มันไม่เป็นอะไรที่มันแบบ มันไม่เสียหายเนาะเปลี่ยนไป
ไม่เหนือบากว่าแรงเนาะ
อืม
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนดี
ก็เลยเปลี่ยน
แต่
กว่า
เปลี่ยนนานได้ยังคะ
ว่ามีการันมีมหันอากาศได้เหรอคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าอ่าการันกับไม้หันอากาศเนี่ยจะไม่ไม่นับเป็นรูปสระ
อ
ก็คือลดรู
อืม
ืม
ป
อะไรประมาณนั้นนะคะใช่ค่ะ
สละลดรูปมาสำหรับไม้หันอากาศออก
ลืมไปแล้ว
ค่ะ
หลักภาษาไทย
<laughs>
สมัยมัธยม
เปลี่ยนนานหรือยังคะชื่อใหม่
ได้ประมาณสักสองเดือนละค่ะช่วงที่แบบพัก
อ่า
อืม
ไปเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้ที่ว่าหายไปนี่หายไปทำอะไรมาคะน้องแกรน
โอ้โหหลายอย่างมากค่ะ อย่างแรกเลยคือแกเนี่ยเอ่อต้องเท้าความก่อนนะคะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ก่อน
อ๋อ
<laughs> คือ
ว่าเกิดอะไร
อืม
ว่า
ขึ้น
เอ่อเมื่อช่วงประมาณปลายปีที่แล้วค่ะปลายปี
ค่ะ
ค่ะ
ที่แล้วแกน่ะถ่ายละครเงาอโศกค่อนข้างหนักมากเพราะว่าบทเยอะแล้วบวกกับว่ามีเอ่อมีคอนเสิร์ตนู่นนี่ค่อนข้างเยอะมีเหวี่ยงตัวมีตีลังกา
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอางี้เวลาน้องแกรนเต้นเนี่ยคือไม่รู้ว่าคอกับบ่าเนี่ยยึดกันด้วยอะไร คือ
พลิ้วมาก เออ
สะบัดแบบ
นั่นแหละค่ะเราจากการที่สะบัดเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบคอเรามีปัญหาใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ทุกวันนี้
ก็คือกล้ามเนื้อตรงคอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ ตอนที่เป็นหนักๆนี่มันถึงขนาดไหนอะคะน้องแตน
ก็ตอนหนักๆคือตอนนั้นคือถ่ายละครด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันล้ามากมันปวดมากทั้งวันแบบ
อา
ต้องกินยาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นยาแก้อักเสบแบบ
ค่ะ
ก็ง่วง
ชนิดแบบ
แรง
จะเป็นเออใช่ค่ะยาอักเสบแบบชนิดแรงอะค่ะมันก็เลยจะต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว
อืม ทำงานไม่ได้เลย
พอ ใช่ค่ะพอสุขภาพกายแย่สุขภาพจิตมันก็แบบแย่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออขอพักดีกว่า
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกก็ว่าจะพักสักสอง
อืม
แป๊บหนึ่ง
เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไปมาแล้วเราไปรักษาที่กาญจนบุรีค่ะใช่เรารักษาแล้วอุ๊ยดีขึ้นมากเลยแล้วก็แบบอีกหน่อยละกันเอาสัก
อืม
รักษายังไงคะวิธีการรักษา
ห้าเดือนไปเลยค่ะ จริงๆมันมีหลายอย่างมากอะนะคะก็คือเป็น
ทำไมต้องไปถึงกลากาญจนบุรีเอางี้ดีกว่า
เพราะว่าคือหาหมอมาแบบ ทั่วแล้วอะค่ะคือการเป็นกล้ามเนื้ออักเสบมาเจ็ดปีแล้วนะคะ
อืม
โอ
แล้วก็ไปแบบไปมาเยอะมากค่ะ
้
หมอไหนหมอไหนนู่นนี่เขาว่าดี <chuckles> ใช่ค่ะ
ใครว่าดีไปหมดไปหมด
จนกระทั่งมาถึงหมอคนนี้ก็คือคุณอาเนี่ยเป็นคนคุณอาเคยบอกไว้ตั้งนานแล้วค่ะว่าเนี่ยที่กาญจนบุรีอ่ะเขาเคยไปแล้วเขาหายแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยกาญจนบุรีใช่ค่ะ
อ๋อ
กรุงเทพก็มีไหม
ค่ะ
ใช่
หมอทำไมต้องไปถึงโน่น
นี่คือแพทย์ปัจจุบันหรือเปล่าคะที่กาญจนบุรี
คือเป็นเป็นแบบบวกกันหลายๆอย่างค่ะพี่หมวยมันจะเป็นแบบว่ามี
เออ
บูรณาการ
สหวิชาชีพรวมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะจะเป็นเอ่อมีทั้งนวดมีทั้ง
ค่ะ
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 กดจุดฝังเข็มกัวซาเอ่อ
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ใช่ค่ะอัลตราซาวด์อะไร
อ่า
เออ
อย่างเงี้ยค่ะแบบหลายๆอย่างแล้วก็แบบเหมือนเขาเป็นคนที่แบบรู้จักกับคุณอาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเหมือนเขาก็เลยแบบจัดเต็มให้ก็ต้องขอ
ก็เลย
อืม
ขอบคุณด้วย
ยังไงคะไปกลับหรือว่าไปอยู่ที่นู่นเลยคะ
ไปอยู่ที่นู่นเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รักษากี่เดือนนะคะ
เอ่อทั้งหมดห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนที่ทำทุกอย่างที่น้องแตนบอก
ใช่ค่ะ
แล้วยังต้องกินยาด้วยไหมคะ
ห้าเดือน
เออ
ยังต้องกินยาแก้อักเสบเอ่อคลายกล้ามเนื้อ
ทุกวันนี้ไม่กินยาแล้วค่ะ
อ๋อหมาย
ไม่
เออ
ถึงในในระหว่างที่รักษาที่นั่นทั้งสารพัดกัวซาอัลตราซาวด์นู่นนี่ตอนนั้นก็ยังต้องกินยาควบคู่ไปด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่กินเลย
อ๋อไม่ใช้
อ
ค่ะใช่
วิธี
ื
ใช้ภายนอกเอาดีกว่า
ม
ใช่ค่ะใช่เราก็พยายามหาแบบหาทางที่มันจะต้องแบบไม่กินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราผ่านการกินยามาเยอะมากใช
อืม เพราะกินไม่ไหวแล้วนะเพราะพวกนี้
เจ็ดปีแล้ว
่
มันแบบ
ว่า
ไตมันก็มีผลเสียกับไต
ใช
พ่วกยาแก้ปวดแดงๆพวกนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะ
คือเอางี้ดีกว่า เข้ามูเตลูนิดนึง เพราะว่า เพราะว่ารู้มาว่าคือน้องแกรนคิดว่าโรคเนี้ยมันไม่คือกว่ามันจะหายคือมันใช้เวลานานมาก
<laughs>
และกว่าจะตระเวนรักษาคือแบบไปหลายโรงพยาบาลจนต้องไปถึงกาญจนบุรี
ค่ะ
มันมีความเชื่อบางอย่างเกี่ยวข้องด้วย
คือมีโอกาสได้ไปหาเหมือนท่านพระอาจารย์หาแบบหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางที่ก็อยู่ดีก็ทักมาเลยคนรู้จักเอ้ยคนที่แบบ
เห็น
ใช่ค่ะอยู่ดีก็ทักมาเลยแล้วก็ฮะ
อืม
แล้วเขาทักว่าอะไรอะคะพี่อยากรู้
คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเป็นโรคที่แบบว่าเหมือนแบบเราไปทำอะไรเขามามันมีหลายสาเหตุมากเลยนะคะสำหรับแบบโรคนี้ที่แกได้ยินมาคือเหมือนว่าเป็นกรรมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมกรรมเก่า
อืม
ใช่ค่ะเป็นกรรมเก่าด้วยแล้วก็บวกกับเอ่อพอหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีคนบอกว่ามีเป็นเหมือนเป็นวิญญาณเด็กตาม
อืม
ใช่
เดี๋ยว
ค่ะ
ชัตเตอร์
นะขนลุกคือขี่คอเราอย่างเงี้ยเหรอแกน
อา <laughs> คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น
โอ้ย
เออ
ขี่คอหรืออะไรนะคะ
แล้วเป็นตรงคอพอดีไง
เออ
ใช่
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 เออ
อะ
ใช่ใช่เป็นคอบ่าพอดีอุ้ย
ชัตเตอร์
ชัตเตอร์
ตาย
อ่ะแล้วยังไงคะ
เออ
ว่า
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ก็เอ่อจริงๆแล้วก็หลายที่ค่ะทักว่าเป็นเด็ก
อ่า
หลายที่มากนะคะแบบว่าไม่จะเป็นแม่ชีที่แกนแบบว่านับถือหรือว่า
อืม อืม
หลวงพี่ที่วัดท่าไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาจะบอกว่าเป็นเด็ก
ค่ะ
อ่ะแล้วเขามาทำอะไรอะคะ
แล้วเป็นเด็กที่ไหน
ก็คือคือคุณแม่ของแกรนนะคะเขาเคยเขาเคยมีน้องนะคะซึ่งเป็นน้องชายของแกรนต่อจากแกรนแล้วคราวนี้คุณแม่ก็แท้งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ใช่แล้วคราวนี้ก็เหมือนว่าเขาก็บอกว่าเหมือนเอ่อเด็กเนี่ยใช่ค่ะเขายังไม่ไปเขาเหมือนว่าเอ่อเขาเรียกไงคะมา
น้อง วนเวียนอยู่ใน
ยังวนเวียนอยู่กับ
ใช่มาวนเวียน
ครอบครัว
ครอบครัว
อยู่
มีใครแนะนำให้เหมือนไปทำบุญเหมือนทำยังไงให้เขา
อืม
แก้กรรมเขาเรียกกันว่าแก้กรรมเนี่ย
รู้สึกว่าแก้กรรมอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ใช่
ต้องยังไงเขาต้อง
อืม
ค่ะ
ให้ทำอะไรบ้างคะ
ก็จะมีแบบว่า ปล่อยปลานะคะปล่อย
ค่ะ
อืม
ปล่อยสัตว์ทำบุญกับเด็กค่ะเขาบอกว่าให้ความสุขกับเด็กกับทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยจะได้ที่สุดแล้ว
อืม อืม อืม
เพราะว่ากับ
เอาลูกพี่ไปเลี้ยง
อืม
คนพยาบาลกับคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหม
อืม
เอาลูกพี่ไปเลี้ยงไหมไปทำ
ยินดีค่ะพี่เดีย
เออ
เนาะ
แกน แกนยังไม่รู้
ยังไม่รู้อะไรคะ
ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกพี่เดียเนี่ย
เดี๋ยวแกจะอักเสบทั้ง
อ๋อเดี๋ยวจะ
ทั้ง
ทั้งทั้งร่าง
อักเสบมาทั้งตัวใช่ไหมคะ
ทั้งร่าง
ไม่ใช่แค่หลัง
แต่คิดว่ามาถูกทางแล้วแหละ
ดีค่ะดีค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะจริงๆค่ะ
อืม
อัปเดตอาการปัจจุบันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สามารถ สามารถสามารถกลับไปเต้นได้เหมือนเดิมหรือยังคะหรือยังต้องพักก่อน
ค่ะก็ตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะ แบบว่ารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นมาก
อืม
ในหลาย ๆ อย่างแล้วก็สุขภาพจิตอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นพอสุขภาพกายมันดีขึ้นเนาะทำอะไรมันก็
ค่ะ
happy อะค่ะ
ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองไงบ้างคะเต้นแบบสะบัดคอเหมือนเดิมได้ไหมหรือว่ามีอะไรต้องระมัดระวังมากขึ้นหรือเปล่า
ก็จริง ๆ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงทั้งท่าสะบัดคอหรือสะบัดแขน
อืม กลับมา ห้า เดือนหลังจากที่ห่างหายไป เราจะได้ติดตามผลงานอะไรของน้องแกรนบ้างคะ
เพลงจริงๆมีมีเพลงที่แบบเก็บไว้แล้วนะคะ แต่ว่าแบบรอช่วงเวลาที่เหมาะสมเนาะหลาย ๆอย่าง
อืม
รอคอพร้อมด้วย
<laughs> รอร่างกายแบบว่าสมบูรณ์เต็มที่ค่ะใช
นะคะ ยัง
อืม
่
ไงก็ดีใจด้วยที่ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็
เป็นกำลัง
พี่เดีย
ขอให้
ใจให้
หายเร็วๆ แข็งแรงเร็วๆ แล้วเราจะคอยดูผลงานของน้องแกรนต่อไป
ค่ะนี่ขอบคุณน้องแกรนนะ
จะหาใครเต้นสะบัดได้ขนาดนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะขอบคุณน้องแกรนค่ะวันนี้
ขอบคุณค่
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 ขอบคุณค่ะขอบ
ะ
ะ
คุณค่ะ
ะ